รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้า
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด เราจะมาพบกันพร้อมกับเรื่องราวสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับ ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของเงินออมนะครับโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็นสามอย่างหลักๆด้วยกันนะครับเงินออมก้อนแรกจะไว้สำหรับในการใช้จ่ายประจำวันเงินออมก้อนที่สองจะไว้สำหรับการรวบรวมและก็รวมกันเป็นเงินออมก้อนใหญ่นะครับส่วนก้อนที่สามนะครับจะไว้สำหรับในการลงทุนระยะยาวนั่นเองแต่วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักวิธีการออมอีกประเภทหนึ่งซึ่งว่านอกจากว่าเราจะได้ดอกเบี้ยเงินฝากที่ดีแล้วนะครับยังได้รับการบริการและสวัสดิการอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์นั่นเองนะครับและหนึ่งในตัวอย่างที่จะพาท่านผู้ชมไปนะครับเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีการรวมกลุ่มกันของสมาชิกอย่างเข้มแข็งทำให้เกิดผลประกอบการที่ดีออกดอกออกผลได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดนั่นเองวันนี้น้องนิชาจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมถึงที่จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันครับ
สหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีระยะเวลาในการจัดตั้งมามาถึง สี่สิบสอง ปี สะสมทั้งความรู้ประสบการณ์การทำงาน จนทำให้สหกรณ์แห่งนี้นะครับได้รับการคัดเลือกเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นระดับชาติครับสหกรณ์แห่งนี้มีความโดดเด่นครับในการที่สามารถให้บริการสมาชิกได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องแม่นยำ เมื่อสมาชิกจำเป็นที่จะต้องกู้เงิน กับสถาบันแห่งนี้สหกรณ์สามารถทำสัญญาค้ำประกันจำนองที่ดินผ่านไปยังที่ดินโดยใช้ระบบของ ไอ ที ของเขาที่กำหนดขึ้นมาทำให้เขามีความรวดเร็วมากขึ้นครับสมาชิกซึ่งเป็นเจ้าของสหกรณ์นั้นเป็นผู้บริหารงานสหกรณ์นั้นจะได้สวัสดิการต่างๆยามที่สมาชิกเดือดร้อนไม่ว่าเกิดปัญหาในเรื่องอุทกภัย วาตภัย หรือภัยต่างๆนั้นสหกรณ์ก็ให้ความช่วยเหลือและนอกเหนือจากนั้นสหกรณ์แห่งนี้ยังให้การสนับสนุนกับชุมชนในเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดสุรินทร์สามารถออกหน่วยต่างๆนั้นให้บริการกับชุมชนต่างๆเกี่ยวกับสาธารณสุขเกี่ยวกับโรงเรียนซึ่งนับว่าเมื่อเมื่อตัวเองนั้นประกอบกิจการฐานะที่ดีมั่นคงแล้วดูแลเกี่ยวกับสมาชิกแล้วสหกรณ์ยังเอื้อเฟื้อไปต่อชุมชนทำให้พี่น้องในจังหวัดสุรินทร์นั้นได้ประโยชน์จากสหกรณ์มากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นิชานิชรัตน์วงหาโคตรค่ะ วันนี้ขออาสาพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และตอนนี้นิชาก็ยืนอยู่ที่นี่แล้วค่ะ อยากจะรู้จักกับสหกรณ์แห่งนี้แล้ว งั้นอย่ารอช้าตามนิชาเข้าไปด้านในเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้คณะกรรมการสหกรณ์กำลังประชุมกันอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนิชาต้องขอตัวเข้าไปพูดคุยกับประธานกรรมการสหกรณ์ก่อนนะคะ ตามนิชามาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะนิชาก็อยู่กับคุณสุภรัตน์ภูลกล้าค่ะ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นิชาอยากขอถามเรื่องสหกรณ์นี้ค่ะ ว่าสหกรณ์นี้มีการบริหารงานและแนวทางดำเนินธุรกิจยังไงบ้างคะ
เราดำเนิน งานสหกรณ์โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสหกรณ์นะครับ ซึ่งประการแรกก็คือหลักนิติธรรม เราใช้ระเบียบ ข้อบังคับของสหกรณ์โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็ทุกคนต้องรับผิดชอบในเรื่องของกฎระเบียบรักษากฎระเบียบของสหกรณ์ สองในเรื่องของหลักคุณธรรมนะครับก็ แม้ว่าเราจะใช้ระเบียบอย่างเข้มงวดนะครับแต่ ถ้าหากว่าสมาชิกเดือดร้อน เราก็จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล มีการจัดสวัสดิการต่างๆแม้แต่สมาชิกเดือดร้อนในเรื่องด้านฐานะการเงินเราก็ช่วยเหลือโดยใช้หลักคุณธรรมเนี่ยหลักความรับผิดชอบนะทุกคนตั้งแต่สมาชิกนะครับเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนเองเพื่อ ดูแลสหกรณ์ของเราให้เข้มแข็งนะครับหลัก การมีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าสหกรณ์นี้จะเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วม ตั้งแต่ระดับทุกหน่วยนะทุกหน่วยก็คือหน่วยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหน่วยโรงพยาบาลหน่วยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ตลอดทั้งหน่วยข้าราชการบำนาญนะครับเรามีตัวแทนของสมาชิกมาช่วยแสดงความคิดเห็นช่วยเป็นตัวแทนในการบริหารสหกรณ์เรารับฟังแก่ทุกทุกคนนะแล้วก็หลักความโปร่งใสเนี่ยสำคัญที่สุดในการบริหารตรวจสอบได้เรามีผู้ตรวจสอบกิจการซึ่งตรวจสอบกิจการสหกรณ์ และรายงานให้คณะกรรมการทราบทุกเดือนนะครับ
ค่ะแสดงว่าสหกรณ์เราเนี่ยเน้นถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมของสมาชิกและก็ความโปร่งใสในการทำงานด้วย
ครับ ครับ
ค่ะสหกรณ์เนี่ยค่ะก่อตั้งมาเป็นเวลาประมาณ สี่สิบ กว่าปีแล้วถือว่ายาวนานมากทีเดียวท่านประธานคิดว่าอะไรคะเป็นสิ่งที่ทำให้สมาชิกเนี่ยเชื่อมั่นในตัวสหกรณ์ของเราค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ ความโปร่งใสของคณะกรรมการและก็เจ้าหน้าที่ในการบริหารจัดการสหกรณ์ซึ่งสมาชิกได้เลือกกรรมการมาเป็นตัวแทนในการดูแลกิจการของเขาเราบริหาร
อืม ค่ะ
ด้วยความโปร่งใสแล้วก็เรายึดหลักในการบริหารจัดการคือหลักความคุ้มค่าด้วย บริหารจัดการอย่างประหยัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสมาชิกก็พึงพอใจครับ
อืมค่ะแล้วประโยชน์จากการรวมตัวกันเป็นสหกรณ์ล่ะคะมีอะไรบ้าง
มันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของสมาชิกสหกรณ์นะครับประการแรกนี่จะเป็นการช่วยเหลือ พัฒนาทางด้าน เศรษฐกิจแก่สมาชิกไม่ว่าจะเป็นการระดมเงินออมนะครับวางแผนการใช้เงินนะครับตลอดทั้งการรับบริการเงินกู้ที่สหกรณ์ให้แก่สมาชิก
อืม
ในดอกเบี้ยที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกทุกคนเข้าถึงได้นะครับนอกจากนี้แล้วก็มีเรื่องของสวัสดิการต่างๆแก่สมาชิกนะครับมีการพัฒนาด้านความรู้หลักสหกรณ์และอาชีพเสริมแก่สมาชิกด้วย
อืม
นอกจากสมาชิกจะได้รับประโยชน์แล้วครับยังมีการบริการช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส โครงการต่างๆของเด็กนักเรียนที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเรื่องของการจัดการขยะและเรื่องอื่นๆเรื่องพัฒนาต่างๆก็ตามสหกรณ์ก็ให้ความช่วยเหลือครับ
ค่ะขอถามนิดนึงเรื่องโครงการพิเศษ กับสมาชิกค่ะมีโครงการอะไรบ้างคะ
เช่นเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนโดยการปลูกป่าโรงเรียนตชด นะครับซึ่งเราก็ได้ให้การสนับสนุนแก่โรงเรียนไปเรื่องของการการจัดการขยะของเด็กนักเรียนในโรงเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องของการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเรื่องของจัดการสิ่งแวดล้อมตลอดทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอครับเราก็สนับสนุน
ค่ะเรียกได้ว่าโครงการแต่ละโครงการนะคะก็เป็นประโยชน์แก่สังคมและก็ชุมชนอย่างมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสหกรณ์แห่งนี้ค่ะได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อความถูกต้องสะดวกและรวดเร็วของข้อมูลในการให้บริการแก่สมาชิกค่ะทำให้สมาชิกนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวองค์กรเป็นอย่างมากและก็ชื่นชอบในการบริการอย่างมากเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะนิชาก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภรัตน์ภูลกล้าค่ะประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะนิชาชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าสหกรณ์แห่งนี้มีโครงการต่างๆที่ให้บริการแก่สมาชิกอย่างไรและจะสะดวกรวดเร็วทันใจแค่ไหนตามนิชาไปหาคำตอบกันเลยค่ะ
สหกรณ์นะคะได้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของ การให้วงเงินกู้นะคะสำหรับสมาชิกนะคะซึ่งก็มีแบ่งเป็นหลายประเภทนะคะนอกจากนี้ยังมีเงินปันผลให้นะคะเป็นรายปี มีวงเงินสำหรับสวัสดิการสมาชิกนะคะที่แต่งงานเป็นโสดนะคะหรือเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งจะได้รับสวัสดิการในส่วนนี้นะคะรวมถึงสมาชิกที่เกษียณอายุราชการไปนะคะก็จะได้รับสวัสดิการอีกด้วยนะคะ
ดิฉันเป็นสมาชิกของสหกรณ์ประมาณ ยี่สิบเก้า ปี ในการที่ได้เข้ามาสู่ตรงจุดนี้เนื่องจากว่า เอ่อเป็นสถาบันการเงิน เดียวที่ ช่วยเหลือสมาชิกระบบข้าราชการนะคะ การที่ได้เข้ามาสู่ตรงตรงนี้สหกรณ์ได้ ได้ช่วยทำให้ชีวิตของดิฉันดีขึ้น เนื่องจากว่าได้มีการอบรมสมาชิกโดยการฝึกอาชีพนะคะสำหรับเงินปันผลก็ได้ทุกปีค่ะ สามารถนำเงินปันผลนี้มาใช้จ่ายในในในชีวิตประจำวันแล้วก็วางแผนในการใช้เงินให้ดีขึ้น
คุณผู้ชมคะ จากการที่นิชาได้สอบถามสมาชิกหลายท่านค่ะทำให้ได้ทราบว่าสหกรณ์แห่งนี้ค่ะมีบริการที่น่าประทับใจ และก็ยังมีโครงการดีๆอีกหลายโครงการที่น่าสนใจค่ะ แต่ละโครงการจะช่วยเหลือสมาชิกอย่างไรนั้น ตอนนี้นิชาอยู่กับคุณระเบียบชูวาค่ะ ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการคะ ทุกวันเนี่ยมีสมาชิกมาใช้บริการเยอะไหมคะ
ค่ะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ ก็ประมาณโดยเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คนนะคะ
ถือว่าเยอะมากทีเดียวแล้วสมาชิกส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอะไรคะ
ค่ะ สมาชิกของเรานั้นจะเป็นกลุ่มอาชีพเดียวกันก็คือทางด้านสาธารณสุขอะค่ะ เราจะเน้นภายดำเนินงานภายในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตรงนี้ด้านสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ เห็นสหกรณ์แห่งนี้มีธุรกิจหลายอย่างเลย มีดำเนินธุรกิจอะไรบ้างคะ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเราเน้นการออมเงินนะคะ การออมจะมีซื้อหุ้นกับรับฝากเงินนะคะ ตรงนี้จากสมาชิก แล้วก็ธุรกิจการให้เงินกู้
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของธุรกิจบริการเสริมที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์กับสมาชิกเราก็จะมาให้บริให้บริการสมาชิกนะคะในส่วนนั้นนะคะ
แล้วโครงการล่ะคะ โครงการที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิก มีโครงการอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีโครงการหลักที่เราทำปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของโครงการออกหน่วยเคลื่อนที่บริการสมาชิกตามหน่วยต่างๆนะคะตรงนี้นะคะ
เหมือนกับว่าไปออกเป็นรถเคลื่อนที่
ค่ะเหมือนสาขาของเราอะค่ะเพราะว่าปกติแล้วสมาชิกเราเนี่ยอย่างที่บอกนะคะก็คือว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะให้บริการทางด้านสุขภาพของประชาชนส่วนใหญ่ก็โอกาสที่จะมาที่สหกรณ์บางครั้งอาจจะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งเราก็ยกสหกรณ์ไปเสนอให้สมาชิกได้ใช้บริการตรงจุดนั้นนะคะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าให้บริการถึงที่แก่ประชาชนที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกเดินทางมาที่สหกรณ์แห่งนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วมีโครงการอะไรที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิกอีกบ้างคะ
ค่ะก็โครงการที่ที่เราได้รับรางวัลนะคะจากชมรมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะเป็นโครงการนวัตกรรมการจดจำนองที่ดินนะคะที่ทางสหกรณ์เราได้
ค่ะ
คิดค้นขึ้นมานะคะซึ่งเดิมนั้นเรา เราจะใช้ในเรื่องของการพิมพ์นะคะซึ่งพิมพ์นี้จะใช้เวลาค่อนข้างมากแล้วก็ผิดพลาดบ่อยๆแล้วก็ต้องพิมพ์ใหม่นะคะทุกครั้งเพราะว่าที่ดินนี้เป็นเป็นอะไรที่ต้องต้องต้องระมัดระวังเรื่องของตัวเลข
ค่ะ อืม
ตัวโฉนดตัวอะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะจะประยุกต์ใช้ก็เลย เราเราได้คิดรูปแบบแบบของทางนิติกรรมจำนองของที่ดินนะคะแล้วก็เอาข้อมูลจากฐานข้อมูลที่มีในโปรแกรมเรามีอยู่แล้วค่ะสามารถลิงก์ออกมาปริ้นออกมาได้ภายในห้านาทีเสร็จเรียบร้อยมอบให้สมาชิกไปจำนองได้เลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนก็จะใช้เวลามากกว่านี้
ใช่ประมาณสามสิบนาทีเป็นอย่างน้อยอะค่ะ
ค่ะ และทุกวันนี้นวัตกรรมนี้ก็สามารถทำให้ประหยัดเวลาขึ้น
ใช่แม่น
ห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ค่ะค่ะรวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วย
รวดเร็ว แม่นยำด้วยที่
นะคะสมาชิกก็ได้เงินเร็วมากขึ้นเพราะว่าจำนองเสร็จมารับเงินได้เลยอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ทราบว่าสหกรณ์นี้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายไปถึงสหกรณ์อื่นๆบ้างไหมคะ
ในส่วนนี้นะคะ หลักๆที่เราทำทุกวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้เข้าสหกรณ์ด้วยก็คือทางสหกรณ์เราได้มีการ มีข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับสหกรณ์ออมทรัพย์มหาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
ค่ะ
เราเป็นตัวแทนในการที่จะเผยแพร่ระบบโปรแกรมสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะให้แก่สหกรณ์ต่างๆภายในพื้นที่ภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ใกล้เคียงนะคะก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เราซึ่งซึ่งมีความสามารถที่จะให้ความรู้แก่สหกรณ์ที่สนใจแล้วก็ลงโปรแกรมได้ดูแลจนครบระยะเวลาที่กำหนดนะคะตอนนี้ก็จะทำให้
ค่ะ อืม
หลายๆพื้นที่มาติดต่อกันเราก็ไปลงให้ค่ะตรงนี้
ค่ะ ค่ะแล้วมีกี่สหกรณ์คะที่ตอนนี้นำนวัตกรรมของเราไปใช้ค่ะ
มีอยู่สิบสหกรณ์ที่ได้ใช้ระบบของเราแล้วค่ะตรงนี้
อืมค่ะก็เรียกได้ว่านวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็สามารถนำไปเป็นประโยชน์แก่เพื่อนสหกรณ์ด้วยกันได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณระเบียบชูวาค่ะผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดที่มาร่วมพูดคุยกับนิชาในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นประโยชน์มากมายขนาดนี้นะคะนิชาชักอยากจะรู้แล้วแหละค่ะว่าประวัติความเป็นมาของที่จะเป็นยังไงไปร่วมหาคำตอบกับนิชาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่ดาวแจ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ดาวแจ้งมาทำอะไรคะ
พี่มาซื้อหุ้นสหกรณ์ค่ะ
โหมาซื้อหุ้นวันนี้ซื้อกี่หุ้นคะเนี่ย
ซื้อสองพันบาทค่ะสองร้อยหุ้นหุ้นละสิบบาท
แล้ว อยากให้คุณพี่ดาวแจ้งช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของสหกรณ์ให้นิชาได้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ ได้ สหกรณ์ที่นี่นะคะ ตอนนี้เป็นสหกรณ์แห่งใหม่นะ
อืม
แต่เดิมทีนี้อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ ตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยนายแพทย์ถวิลสุนทรารักษ์ ตอนนั้นท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ท่านก็มีการระดมทุนจาก
อืม
เจ้าหน้าที่ที่สำนักงานนะคะ เป็นในลักษณะของสวัสดิการอนามัยนะคะ ก็ระดมหุ้นมาเป็นสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เดิมทีนี่คือได้แปด แปดร้อยสามสิบหก หุ้นนะคะ หุ้นละสิบบาทก็
ค่ะ
แปดพันสามร้อยหกสิบ บาทเนาะ
อืม
ก็ดำเนินการมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ สหกรณ์ก็เห็นว่าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เป็นพื้นที่จะคับแคบ สมาชิกก็เยอะขึ้นนะคะ
อืม
ก็คับแคบก็เลยมีมติของคณะกรรมการดำเนินงานนะคะ
ค่ะ
ก็เลยให้ย้ายมาที่นี่ที่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อืม
ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าจากตอนแรกมีสมาชิกร้อยกว่าคนตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นกี่คนแล้วคะ
ร้อยกว่าคน ตอนนี้สมาชิกของเรานะคะ ก็มีทั้งสามัญทั้งสมทบนะคะ ก็ หกพันเจ็ดร้อย กว่าคนค่ะ
โอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณพี่ดาวแจ้งทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตอนนี้พี่เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
อืม
อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะค่ะ
อ๋อ๋อ
อำเภอท่าตูม
ค่ะค่ะ
หมู่บ้านช้างค่ะ
และสหกรณ์ได้เข้ามาช่วยเหลืออะไรพี่ดาวแจ้งบ้างคะ
ก็บริการหลายอย่างค่ะที่สหกรณ์ให้เรานะคะหนึ่งในเรื่องของการระดมทุน
อืม
ในการซื้อหุ้นนะคะ ก็แล้วแต่เราจะตกลงกับทางสหกรณ์เองว่าเราจะให้สหกรณ์หักหุ้นเราเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้พี่ก็ให้หักเดือนละ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ค่ะแล้วก็มาซื้อถ้าสมมุติว่าเรามีเงินเหลือเราก็มาซื้อเพิ่มนะคะเพราะว่าสหกรณ์นี้
ซื้อเพิ่มอีก
รับไม่อั้น
โอ้โห
ซื้อได้เรื่อยๆค่ะนอกจากบริการเงินออมแล้วก็จะให้บริการเงินกู้ค่ะแก่สมาชิกคือมีเงินแล้วก็
ค่ะ
มาฝากถ้าเดือดร้อนก็กู้ไปนอกจากที่จะให้บริการเงินฝาก บริการเงินกู้แล้วสหกรณ์ก็ยังให้สวัสดิการตั้งแต่เกิดจนตาย
อืมค่ะ
แก่สมาชิกและครอบครัวค่ะ
เรียกได้ว่าถ้ามีเงินออมก็นำมาฝากเนาะ
นำมาฝากค่ะ
ค่ะแล้วประโยชน์ค่ะจากการที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ล่ะคะ
ประโยชน์ก็หนึ่งในเรื่องของบริการเงินเงินออมนะเงินออมก็จะมีบริการ ตลอดเราออมเงินก็จะได้เงินปันผลนะคะ
แล้วคุณพี่ดาวแจ้งคิดว่าอะไรคะที่ทำให้พี่ดาวแจ้งมีความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวองค์กรคะ
อ๋อสหกรณ์นะคะเป็นการระดมทุนจากสมาชิกนะคะอย่างของเรานี่นะคะมีสมาชิก หกพันเจ็ดร้อย คนก็จะมีหลากหลายอาชีพตั้งแต่แพทย์เภสัชพยาบาล นักวิชาการ
อืม
ลูกจ้างนะคะทุกคนมารวมกันแล้วก็มาบริการที่นี่นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นมาสมาชิกทุกคนก็จะมีแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นนะคะเลือกคณะกรรมการดำเนินงานทุกวันนี้มีอยู่สิบห้าคนนะคะนำโดยท่านสุภรัตน์ภูลกล้านะคะที่เป็นประธานสหกรณ์ประธานดำเนินงานนะคะก็
ค่ะ
จากนั้นมานะคะเราก็จะมีการดำเนินการแต่ละปีมีการตรวจสอบประจำปีนะคะแล้วก็มีการเอาทุนดำเนินการมาแล้วก็คืนให้สมาชิกนะคะ
อือฮึ ก็คือพี่ดาวแจ้งเนี่ยประทับใจในบริการของสหกรณ์ที่นี่ด้วยในเรื่องความโปร่งใส
ค่ะ ค่ะแล้วก็ความโปร่งใสด้วยค่ะการตรวจสอบนี่จะมีทุกปีค่ะ
อืม วันนี้นิชาก็ต้องขอขอบคุณพี่ดาวแจ้งมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับนิชาในวันนี้ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะการส่งเสริมการออมนะคะนับว่าเป็นประโยชน์แก่คนทุกเพศทุกวัยค่ะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตด้วยตัวของเราเองแล้วนะคะการออมในระบบของสหกรณ์ค่ะนอกจากจะพึ่งพาตนเองได้จากเงินออมของเราเองนะคะก็ยังสามารถช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังเดือดร้อนได้ด้วยค่ะโดยการระดมหุ้นเงินฝากให้เพื่อนที่กำลังเดือดร้อนนะคะนำไปต่อยอดธุรกิจได้น่าสนใจขนาดนี้ค่ะนิชาคิดว่านิชาต้องรีบออมตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องนิชามากๆเลยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการออมนะครับแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทางสหกรณ์ออมทรัพย์อนามัยสุรินทร์จำกัดได้มีการนำมาใช้เพื่อให้เกิดความประทับใจแก่ผู้มาใช้บริการนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับเรื่องราวดีๆและน่าสนใจแบบนี้ยังไม่ได้จบยังมีกิจกรรมอื่นๆให้ชมกันต่อในเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
เรื่องเล่าชาวสหกรณ์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมของกระบวนการสหกรณ์ไทยที่กำลังเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์ สหกรณ์สร้างเศรษฐกิจอาเซียน โดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นตัวแทนกล่าวรายงาน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ณ อาคารใหม่สวนอัมพร กรุงเทพมหานครค่ะ การจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นภารกิจต่อเนื่องของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ ในการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินกิจการของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานของกระบวนการสหกรณ์ไทย ตลอดจนผลงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี รวมทั้งเป็นช่องทางในการสร้างเครือข่ายสินค้าสหกรณ์อาเซียนให้เกิดเป็นรูปธรรม และเปิดโอกาสให้สินค้าของกระบวนการสหกรณ์ไทยทั่วภูมิภาคได้นำออกสู่ตลาด โดยภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ อาทิ การจัดแสดงสินค้าจากประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และการจำหน่ายสินค้าตลาดติดแอร์จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเป็นต้นค่ะ และในวันเดียวกันนี้นะคะ ได้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาด้านการตลาดและการเชื่อมโยงเครือข่ายของสหกรณ์การเกษตรระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน โดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ค่ะ ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นความรู้ และประสบการณ์การพัฒนาเครือข่าย ธุรกิจสินค้าสหกรณ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนาของสมาชิกจากกลุ่มประเทศอาเซียนที่เกี่ยวข้องกับงานสหกรณ์ในวันนี้นั้นหลักการสำคัญก็คือต้องการให้ก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันเพราะว่าในช่วงของการจัดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีแนวคิดว่าสหกรณ์สร้างเศรษฐกิจอาเซียนนั้นหลักคิดประการสำคัญก็คือจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดความร่วมมือระหว่างสมาชิกสหกรณ์อาเซียนด้วยกันในการนำไปสู่ผลสำเร็จในการที่จะผลักดันให้หนึ่งมีการแลกเปลี่ยนความรู้ในการพัฒนาสินค้าระหว่างกันอันที่สองมีการแลกเปลี่ยนการค้าเกิดขึ้นอันที่สามมีการตกลงกันให้ได้หรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะพัฒนาสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งที่เราเลือกขึ้นมาเป็นสินค้าร่วมกันในการที่จะใช้แบรนด์สหกรณ์ร่วมกันในอาเซียนด้วยกันประการถัดมาอย่างที่ผมนำเสนอเมื่อกี้ว่าในเวทีอาเซียนนั้นในคณะกรรมการว่าด้วยการพัฒนาการเกษตรของอาเซียนนั้น ไม่มีเคยมีคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องสหกรณ์มาก่อนเลยมีแต่คณะกรรมการที่พัฒนาด้านการเกษตรด้านประมงด้านป่าไม้แต่คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องการพัฒนาสหกรณ์นั้นไม่เคยปรากฏในคณะทำงานภายใต้ซอมอามาฟหรือคณะทำงานภายใต้คณะรัฐมนตรีของ ระดับปลัดก็ดีระดับรัฐมนตรีก็ดีเนี่ยไม่เคยมีปรากฏมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าที่ประชุมแห่งนี้ตกลงร่วมกันว่าอย่างน้อยกิจกรรมที่เกี่ยวข้องการสหกรณ์นั้นควรจะมีเวทีเพื่อให้เกิดการข้อตกลงหรือความร่วมมือในระดับอาเซียนแล้วเนี่ยจะต้องมีคณะทำงานหรือว่า working group เป็นพิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนางานสหกรณ์ในอาเซียนเพราะฉะนั้นสี่ประเด็นนี้ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญส่วนประเด็นรองอื่นๆเนี่ยอย่างน้อยเราได้มีโอกาสรู้จักทำความเข้าใจระหว่างบุคลากรที่ทำงานด้านสหกรณ์ไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรือพี่น้องจากกระบวนการสหกรณ์ด้วยกันเนี่ยในอนาคตการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาดูงานระหว่างกันที่นำไปสู่การพัฒนาจะได้เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเพราะคนเราถ้ารู้จักกันมีการเจรจากันมีการคุยกันทำงานในอาชีพหรือในสาขาเดียวกันเนี่ยจะง่ายต่อการทำความเข้าใจและตกลงในการพัฒนาร่วมกันวันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้สินค้าที่เขานำมาแสดงหลายชนิดเลยว่าเอ๊ะมีสินค้าก็คล้ายๆเราแต่ทำไมเขามีรูปแบบที่แตกต่างกับเรานะครับมันจะนำไปสู่การพัฒนาได้และสำคัญที่อยากเห็นมากที่สุดถ้าวันนี้ตกลงกันได้ว่าเราควรจะมีสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งไหมเพื่อจะเป็นสินค้าเรียกว่า common product คือสินค้าที่เป็นสินค้าร่วมกันในอาเซียนซึ่งจะเสนอต่อไปว่ามันจะเซตมาตรฐานร่วมกันไหมเราจะใช้แบรนด์เดียวกันไหมในอนาคตเมื่อเวทีเกิดขึ้นได้ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมต่อเนื่องมาเพราะฉะนั้นหลักๆที่ผมเห็นและต้องการเห็นมากก็คือความร่วมมือในเกิดการทำงานเกิดขึ้นภายใต้กับความร่วมมือในการที่จะพัฒนาสินค้าสหกรณ์อาเซียนให้ได้
เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าเรื่องเล่าชาวสหกรณ์จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนที่สุดมาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้ก็ต้องมาอ่านไปรษณียบัตรที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามาทางรายการนะครับวันนี้เราคัดเลือกมาสองฉบับเช่นเคยเพื่อที่จะมอบเสื้อสวยๆให้กับท่านผู้ชมถึงที่บ้านเลยนะครับอย่างฉบับแรกวันนี้มาจากอำเภอเมืองราชบุรีคุณวิชัยวราภักดิ์เขียนมาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนในการช่วยกันพัฒนารายการอยู่เรื่อยๆจงทำงานอย่างเข้มแข็งเต็มความสามารถตลอดไปขอบคุณมากๆนะครับคุณวิชัยวราภักดิ์ ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับมาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่คุณมนัสเจริญนะครับมาไกลเลยทีเดียวเขียนมาบอกว่าจากการที่ติดตามรับชมรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาทำให้เข้าใจหลักการวิธีการต่างๆของสหกรณ์จากท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลและรองอธิบดีทุกท่านทำให้รู้เขารู้เรารู้ทันก้าวไกลพัฒนาจริงๆก็ขอให้รายการดีๆเช่นนี้นำเสนอให้ชาวสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภทสิบกว่าล้านคนตลอดไปนะฮะก็ขอบคุณมากครับคุณมนัสเจริญแล้วก็คุณวิชัยวราภักดิ์นะครับทั้งสองท่านจะได้รับเสื้อสวยๆจากทางรายการนะครับส่วนท่านอื่นๆที่อยากจะแนะนำติชมอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการนะครับเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรส่งเข้ามาตามที่ที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมาตลอดทั้งรายการผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ